สวัสดีครับ มาพบกับ ROS2 Master Class นะครับในตอนที่ 2 แล้วนะฮะ โดยที่ตอนนี้มีชื่อว่า แนะนำโลกหุ่นยนต์นะครับ หรือว่าเปิดโลกหุ่นยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำหุ่นยนต์ประเภทต่างๆนะครับ ที่มีใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันโอเคนะครับ เรามาดู โลกหุ่นยนต์กันนะครับ ว่าปัจจุบันนี้นะครับหุ่นยนต์ไปถึงไหนกันแล้วนะ แล้วก็ ROS2 เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ นะฮะ ซึ่งทุกวันนี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะพอจะรู้แล้วแหละนะครับว่า เราอะ อยู่ในโลกที่มีหุ่นยนต์ มาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราแล้วนะครับเราน่าจะเห็นจาก จะเป็นร้านอาหารหรือโรงแรมหรือสถานที่หรือดูในเน็ตอะไรก็ตามนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่มา take คอร์สเรียนเนี่ยผมก็จะว่าน่าจะ สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่ามาแน่นอนนะครับคราวนี้เราไปทำความรู้จักกันก่อนว่า มันมีหุ่นยนต์อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไป พัฒนาเรียนรู้เกี่ยวกับ ROS2 ในคอร์สนี้นะฮะ โอเค หุ่นยนต์คืออะไรก็อธิบายง่ายๆนะครับ หุ่นยนต์ก็คือเครื่องจักรหรือ mechanic หรือกลไกอะไรบางอย่างที่ขับเคลื่อนได้ง่ายๆเลยครับ เคลื่อนที่ได้จับได้เดินได้วิ่งได้กระโดดได้บินได้แล้วก็ตาม โดยเขียนโปรแกรมนะฮะสำคัญเลยก็คือ ต้องเขียนโปรแกรมได้ครับ ไม่ใช่ว่าวิ่งเคลื่อนที่แต่ว่าวิ่งไปมั่วๆนะครับ โปรแกรมได้หมายความว่าเราควบคุมได้นะครับ เราควบคุมได้อย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้สำคัญมากครับ concept นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาว่าตามทฤษฎีเขาเรียกว่าจะมีเซ็นเซอร์นะฮะเซ็นเซอร์ก็คือ อุปกรณ์หรือ ตัววงจรหรืออุปกรณ์นั่นแหละนะครับ ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลเข้ามา จากธรรมชาตินะฮะเช่นแสงเสียง นะครับการสั่นสะเทือน นะครับความร้อนอะไรก็ตาม ตรงนั้นเรียกว่าเซนเซอร์นะครับก็เป็น input เข้ามา actuator คืออะไรนะ actuator ก็คือเป็นส่วน action นะครับก็คือหุ่นยนต์เนี่ยมันจะต้อง action ได้ นะครับ เช่นเคลื่อนที่ หยิบจับนะครับ ยกนะครับหมุน กระโดดเด้งดีดอะไรก็ตามแต่นะนั่นก็คือ actuator นะครับแล้วก็สามารถโปรแกรมให้ทำงานซ้ำได้อย่างแม่นยำด้วย อันนี้สำคัญนะฮะอย่างแม่นยำนะครับ ซึ่งการแม่นยำเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจาก คอมพิวเตอร์นะฮะระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองที่เขียนโปรแกรมเข้าไปแล้วสร้างความแม่นยำให้มันได้นี่สำคัญมากนะครับ อย่างเช่นหยิบของเนี่ยก็ต้องหยิบให้ถูกนะครับ หยิบ อุปกรณ์หยิบสินค้าอะไรเงี้ยนะครับ ต้องหยิบให้ถูกตำแหน่ง ประวัติหุ่นยนต์ก็มีมาตั้งแต่ปี 61 แล้วนะครับ โดยโรงงาน General Motors นะฮะก็เอามาใช้แล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายไปทั่วญี่ปุ่นและทั่วโลกเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 2000 มาก็เริ่มเข้าไปใน ตามบ้านละนะครับ ก็จะเห็นว่า มีหลากหลายประเภทเลยนะฮะ บางทีก็เป็นเรื่องทางด้าน entertain ด้วยนะ อย่าลืมว่า อย่างเช่นภาพยนตร์หรือหนังก็สามารถเอาหุ่นยนต์มาประกอบฉากได้นะครับ เราอย่าคิดแค่ว่า ในแง่อุตสาหกรรมเท่านั้นนะ ผมเข้าใจว่า ดีไม่ดีก็เป็นเพื่อนมนุษย์ได้ด้วยนะครับ เช่นหุ่นยนต์ดินสออะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะอยู่เป็นเพื่อนผู้สูงอายุได้พวกนี้นะครับ หรือมันจะสอนหนังสือก็ได้นะฮะ หรือจะเป็น เพื่อนคุยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเรียกว่าแพร่หลายมากครับ อนาคตหุ่นยนต์มาแน่นอน นะฮะ คราวนี้เราจะมองว่าหุ่นยนต์เนี่ยถ้าแบ่งตามการใช้งานกว้างๆนะครับ มันก็จะมี 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบ fix นะแบบ fix ก็คืออยู่นิ่ง ไม่ได้เคลื่อนที่นะฮะ อย่างเช่นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะที่อาจจะเป็นหุ่นยนต์ประกอบรถยนต์นะครับ ประกอบ อุปกรณ์ประกอบชิ้นงานต่างๆนะครับ ก็จะมีการยึดตัวแขนกลหรือตัวหุ่นยนต์เนี่ยอยู่กับตัวแท่นอะไรก็ตามนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ fix อีกแบบนึงก็คือแบบ mobile นะ mobile ก็ตรงข้ามกับ fix นะ ก็คือหุ่นยนต์จะ move ได้ครับ เคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระได้เลย นะครับ ซึ่ง มันก็มีประโยชน์ทั้งสองอย่างนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ว่าอะไรดีกว่าอะไรนะ ขึ้นอยู่ กับ ความต้องการการใช้งานนะบางประเภทต้องเคลื่อน บางประเภทไม่ต้องเคลื่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเคลื่อนแล้วดีนะฮะ มันไม่จำเป็น หุ่นยนต์อุตสาหกรรมก็ นะครับแน่นอนนะฮะก็ เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ในการผลิตรถยนต์เนี่ยหุ่นยนต์ก็มาช่วยนะครับ น่าจะ เกินครึ่งนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะเช่นพ่นสียกของหนักนะครับ ทำงานต่อเนื่องอันนี้สำคัญนะฮะ คงไม่มีคนคนไหนเนี่ยสามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมง โดยไม่เหนื่อยนะครับ แต่หุ่นยนต์ทำได้ตราบใดที่ maintenance ได้ดีนะครับ อุปกรณ์มีการเปลี่ยนมีการเช็คไฟพอนะครับ ระบบบำรุงรักษาดีก็ทำงานได้ตลอด ซึ่งคนก็แค่ดูแลแค่นั้นเอง แล้วก็มีหลายรูปแบบครับ เช่น Cartesian Scalar Articulate ก็แล้วแต่ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยจะมาดูแบบกว้างๆ นะครับ Cartesian Robot Cartesian จริงๆก็คือ Cartesian ก็คือหุ่นยนต์ที่เน้นในเรื่องตำแหน่งนะครับ จะเป็นลักษณะ มีแกน x กับแกน y นั่นเองนะครับ มันก็จะเหมือนมีแกน แล้วแต่เลยนะฮะว่าจะเป็นแกน x y z อะไรเงี้ยหรือให้นึกถึง 3D printer ก็ได้นะ ไอ้ตัวนี้ก็คือลักษณะเป็น Cartesian Robot ได้ครับ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องความแม่นยำ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะมอเตอร์นะ เช่น เป็น stepping motor เป็น servo motor ก็แล้วแต่ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง อย่างเช่นผมเคยดูนะ มันจะมีคนที่ เอาหุ่นยนต์ Cartesian เนี่ยมาปลูกต้นไม้นะ สามารถที่จะหยอดเมล็ดได้นะรดน้ำได้เลยในตำแหน่งของต้นไม้ในแปลงนะครับ อันนี้ก็ทำเล่นได้นะ เด็กทั่วไปนักศึกษาอะไรก็ทำได้ หรือจะเป็นแบบ 3 แกนก็ได้นะครับ x y z ตรงนี้เราไม่ได้เรียนทฤษฎีหุ่นยนต์นะเราแค่รู้จักเฉยๆนะครับแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยมันจะมีคำนวณอะไรแยะเลยนะครับแต่นี้คงไม่ต้องขนาดนั้น หุ่นยนต์ไม่เป็น cylindrical ชื่อก็บอกแล้วนะฮะก็คือทรงกระบอก cylindrical ก็มาจาก cylinder นะก็คือทรงกระบอก ทรงกระบอกก็มันเป็นลักษณะเหมือนให้นึกถึง พื้นที่มันเขาเรียกว่า workspace เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นแคนหรือเป็นทรงกระบอกนะครับแต่จริงๆมันก็จะมีลักษณะแขนกลนั่นแหละ นะฮะหุ่นยนต์ลักษณะนี้มันก็จะเหมือน มีเรื่องความปลอดภัยด้วยนะฮะคือมันจะไม่เคลื่อนที่ออกไป นอกบริเวณทรงกระบอกอันนั้นนะครับ ลองไป search ดูนะฮะแล้วข้อดีมันก็มีเรื่องการใช้ในพื้นที่แคบด้วยนะครับ หรือว่างานเชื่อมอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ทำงานไม่ซับซ้อนง่ายต่อการควบคุมบำรุงรักษานะฮะ หุ่นยนต์ต่อมานะก็แบบ spherical หรือ polar นะก็ชื่อก็บอกแล้วนะ spherical ก็คือเป็นเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนลูกบอล ก็คือ workspace ก็คือระยะที่ ตัวแขนมันเนี่ยจะยืดออกไปได้ ถ้าแบบ cylinder นะฮะ cylindrical มันก็จะมี workspace เนี่ยเป็นรูปทรงกระบอกนะฮะ แต่ถ้าแบบ spherical จะมี workspace เป็นรูปทรงกลม ก็นิยมใช้ในเรื่อง เป็นงานที่เชื่อมอะไรพวกนี้นะฮะต้องการความยืดหยุ่นสูง แล้วจะมีแกนหลักด้วยนะฮะก็จะเป็นเอวไหล่ข้อศอก ให้นึกถึงคนนะฮะมันก็จะมีลักษณะเอว มันก็เป็นตัวขึ้นมานะแล้วก็จะมีไหล่แล้วก็ข้อศอกยืดเข้ายืดออกนี้นะครับโอเค ให้นึกภาพนะ ส่วนยนต์ประเภทสกาล่านะ จะมีลักษณะความเร็วสูงนะครับความแม่นยำ สูงนะครับ แล้วก็จะนิยมใช้ในการประกอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยหุ่นยนต์ที่เป็นลักษณะ พวกอุตสาหกรรมก็จะมีหลายแบบนะ ซึ่งจะมีข้อดีข้อเสียราคาต่างกัน ส่วนใหญ่สกาล่าก็นิยมทำงานพวกสายพานนะเช่นหยิบของใส่กล่องอะไรเงี้ยครับ ให้นึกถึง โรงงานนะครับที่อาจจะมีสายพานแล้วมี ตัวอุปกรณ์หรือตัวสินค้าวิ่งมานะแล้วก็หุ่นยนต์สกาล่าเนี่ยหยิบใส่กล่อง นะครับลักษณะนั้น Articulate Robot ก็คงจะเป็นเหมือนในรถยนต์ที่ ในโรงงานนะครับที่ผลิต ประกอบรถยนต์พวกนี้นะครับ จะมีลักษณะที่เป็นแขนแหละนะครับเป็นแขนกล มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็คล่องตัวคล้ายแขนมนุษย์นะครับมี 5-7 แกน นะฮะเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางนะฮะใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นหลัก นะครับแล้วก็มีงานซับซ้อนได้ นะครับโอเคแล้วก็มาดูหุ่นยนต์เคลื่อนที่นะซึ่งในคอร์สนี้นะครับผมจะเน้น ตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า 1 หุ่นยนต์เคลื่อนที่มันเป็นอะไรที่ใช้ต้นทุนต่ำ นะครับใครๆก็สามารถทำเล่นได้นะ เราจะมีแค่มอเตอร์มีแค่แบตเตอรี่มีแค่คอมพิวเตอร์ Raspberry Pi อะไรเงี้ยนะครับสามารถที่จะประกอบหุ่นยนต์ประเภทพวกนี้ได้ นะแล้วก็ใช้จริงได้นะครับ แล้วก็ ตื่นเต้นท้าทายแล้วก็น่าสนใจด้วยนะ mobile robot ตัวนี้นะครับ นะเช่นลักษณะนี้ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ใช้ใน พวกโกดังนะฮะเขาเรียกว่า AGV นะครับแล้วก็อาจจะมองว่าตัวนี้นะที่เป็นสองขาที่เรียกว่า bi นะ bi walker นะหรือ bipedal อะไรอย่างนี้นะก็เรียกว่ามีสองขานั่นแหละ bi แปลว่า2หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะที่เป็น Mars Rover นะหุ่นยนต์ Mars Rover ก็เป็นตัวที่สำรวจดาวอังคารนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้คือตัวดูดฝุ่นที่เราน่าจะรู้จักกันดี คือมัน move ได้นั่นเอง ก่อนนั้นเนี่ยมัน move ไปได้ก็คือเป็นพวกหยิบของ ไม่จำเป็นต้อง move นะครับ หรือมันจะมี2ผสมก็มีนะไฮบริด ในสไลด์มีเปล่าในสไลด์ไม่มีก็เสริมให้แล้วกันนะฮะว่า จะมีแบบไฮบริดก็คือ อาจจะมองว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ด้วยแล้วก็หยิบของได้ด้วย จะใช้ในโรงงาน ด้วยนะครับหรือใช้ในทั่วไปเลย นะครับเนี่ยแทนที่จะเดิน เดินอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถหยิบสามารถที่จะจับอะไรได้อันนี้ก็เป็นแบบไฮบริด นะครับ แล้วก็มาดูข้อมูลนิดนึงนะเขาบอกว่า Service Robot เนี่ย Service Robot ส่วนใหญ่ก็จะเน้นที่ mobile นะ mobile robot อาจจะแบบใช้ในโรงแรมในร้านอาหารเนี่ยนะครับก็มีการเติบโตขึ้น 12% เลยนะ แล้วก็ทำงานได้ 24/7 แล้วก็มีรูปแบบตั้ง 50 รูปแบบขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้ถ้าไป search mobile robot ดูเนี่ยก็ จากประเทศจีนเนี่ยก็ผลิตมาเยอะนะแล้วก็ราคาก็เรียกว่าเอื้อมถึงได้แล้วนะครับสามารถซื้อมา ใช้ ในธุรกิจในรายได้นะฮะถ้าใครที่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ส่วนใหญ่พวกนี้จะมี ROS อยู่ข้างในด้วยนะซึ่งในคอร์สเนี่ยผมจะเน้น การพัฒนาแล้วก็ความรู้ในเรื่อง mobile robot เป็นหลักนะครับแล้วถ้าเกิดจะต่อยอดไปที่หุ่นยนต์ประเภทอื่นก็ผมคิดว่านะก็มีหลักการเดียวกัน นะครับ เนื่องจากว่ามัน หลักการพื้นฐานหุ่นยนต์จากลึกๆจากพื้นฐานแล้วเนี่ยมันเป็นหลักการเดียวกันนะอย่างเช่นหลักการของตำแหน่ง นะครับหลักการของความเร็วของการเคลื่อนที่อะไรพวกนี้มันก็มีรากเดียวกันก็คือฟิสิกส์นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ จาก ตัว mobile robot แล้วก็สามารถที่จะขยับไปเล่นตัวอื่นได้ในอนาคตนะ นี่น่าสนใจฮะคือหุ่นยนต์สัตว์เลียนแบบนะครับ เผื่อว่าใครสนใจทำเล่นหรือว่า เป็นงานวิจัยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็หรือซื้อมาเล่นก็ได้นะหุ่นยนต์สุนัขนี้ผมก็เคยเล่น ของจีนก็เดี๋ยวนี้ทำดี นะครับเช่นยี่ห้อ Boston Dynamics ของจีนก็จะเป็นยี่ห้อ ตัว A3 ยี่ห้ออะไรสักอย่าง นะฮะ ยี่ห้อ <laughs> ลืมไปแล้วนะฮะก็ลอง search ดู นะครับ A3 นั่นเอง นั่นแหละนะครับ มันเลียนแบบคือเหมือนกับยี่ห้อBoston Dynamics เลยนะครับ ตัวนี้ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดจำชื่อได้ก็จะบอกนะหุ่นยนต์ปลาหุ่นยนต์ปลาก็อันนี้ ไม่ค่อยได้เห็นนะ แต่ว่าเคยเห็นหุ่นยนต์นก นะครับ มีคนทำหุ่นยนต์เป็นนก หรือผีเสื้อบินได้นะฮะอันนี้เคยดูคลิปเหมือนจริงมากเลยนะฮะ อันนี้ก็จะแบบข้อดีอาจจะเป็นใช้ในการสำรวจใต้ทะเลอะไรอย่างนี้ได้ หรือว่า ในแง่การทหารก็น่าจะได้นะ คือหุ่นยนต์ทุกอย่างก็ใช้เรื่องการทหารได้หมดแหละ แต่ว่าก็ไม่อยากให้คิดนะฮะอยากจะให้คิดแบบสร้างสรรค์นะครับยกเว้นคนที่เป็นความมั่นคงอะไรพวกนี้ก็คิดได้นะ หุ่นยนต์แมงมุมนะครับ ก็โอ้โหอันนี้ข้อดีของแมงมุมก็คือเดินได้หลากหลายรูปแบบ มี 6 ขาเนาะ สามารถเดินบนก้อนหินบน ทางชันอะไรก็ได้นะ แล้วก็ humanoid ตอนนี้มาแรงมากครับ humanoid เนี่ย ก็ของ Boston Dynamics นี่แหละ นะครับ ลอง search ดูนะ เพราะว่าบางภาพมีลิขสิทธิ์ ผมก็ไม่ค่อยที่จะ อยากใส่เข้ามามั่วๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดใส่เข้ามา ก็จะเช็คมาแล้ว Humanoid ก็จะมีการเดิน การจับวัตถุ การขึ้นบันได การสื่อสาร การตัดสินใจนะครับ เพราะผมว่า humanoid อนาคตก็จะมา เพราะว่า ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย พอคน เห็นหุ่นยนต์มีล้อมัน ก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นหุ่นยนต์อยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราเห็น humanoid เดินมาเนี่ย ผมคิดว่าคนจะรู้สึก ตื่นเต้นหรือรู้สึก ไงถ้าเกิดจะมองในแง่ธุรกิจมันก็ดึงความสนใจได้เยอะ แล้วถ้ามองในแง่ประสิทธิภาพมันก็ทำงานได้ดีด้วยนะครับ มันจะเดินเรียกว่าถ้าเกิดล้อมันติดหลุมมันก็ไปไม่ได้ละนะแต่พวกนี้มันก็จะ เรียกว่าอะไร สามารถเดินขึ้นทางชันหรือทาง terrain ได้พวกทางวิบากนะครับ หรือหุ่นยนต์เพื่อการศึกษาหุ่นยนต์เพื่อการศึกษาก็แน่นอนครับ เด็กๆก็สามารถทำได้นะ อย่างเช่นต่อบล็อกโค้ด ประกอบหุ่นยนต์นะฮะเด็กๆก็เดี๋ยวนี้ก็นิยมนะฝึกเขียนโปรแกรมนะแก้ปัญหาต่างๆ นี่ก็สำคัญนะ การที่ไปแข่งหุ่นยนต์นี่ก็ได้ฝึกคิดแก้ปัญหานะอันนี้ก็ดี แต่ต้องพยายามทำเองนะครับ อย่าไปลอกคนอื่น พยายามคิดแก้ปัญหาเองนะครับ หุ่นยนต์การแพทย์แน่นอนนะฮะก็ปัจจุบันก็ ผลงานดี นะครับ สามารถผ่าตัดจุดเล็กๆได้ นะแผลเล็กฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ตามนี้เลยดาวินชี ไซเบอร์ไดไซเบอร์ดีนนี่แหละ HAL ทักอะไรเงี้ยนะฮะ นี้ก็ตรงนี้มันเป็นเรื่อง sensitive มากนะทางการแพทย์เราคง ไม่ไปยุ่งกับมันนะนอกจาก คนนักวิจัยทางด้านนี้หุ่นยนต์การเกษตร นะครับหุ่นยนต์การเกษตรก็อันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าบ้านเราเป็น บ้านเราเป็นประเทศเกษตรเนาะ จะลองผมคิดว่านะในอนาคตก็น่าจะมีคนเอามาใช้มากขึ้นเนาะ ปลูกพืชนะครับดูแลพืชตรวจสอบอาจจะมีโดรนไปถ่ายรูปนะโดรน จริงๆโดรนก็เป็นหุ่นยนต์นะถ้าเราจะมองโดรนก็เป็นหุ่นยนต์ได้เราเขียนโปรแกรมโดรนแล้วก็เก็บข้อมูลแล้วก็เรา ROS ใส่ไปในโดรนได้นะครับ จริงเอา ROS ใส่ไปในโดรนได้นะเพราะว่าถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะรู้ว่า ROS เนี่ยมันมีเรื่อง network นะ มันมีเรื่องการจริงๆมันมีเรื่องการสื่อสารข้ามแพลตฟอร์มนะตรงนี้ก็คือจุดเด่นของ ROS ตัวหนึ่งนะครับ ROS 2ก็เหมือนกัน นะฮะการเก็บเกี่ยวพืชผล แน่นอนนะครับ ก็มีหุ่นยนต์อาจจะเป็นไฮบริด มีล้อวิ่งไปแล้วก็มีข้างบนมีแขนกลเนาะมีกล้องติดไว้มี AI อะไรเงี้ยก็ไปตัดมาAI ก็ detect ว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้เป็นผลหรือเป็นใบเงี้ยแล้วก็ AI ก็แสดงตำแหน่งออกมาที่เรียกว่า object detection แสดงตำแหน่ง x y z นะครับเราก็เขียนโปรแกรมเนี่ยเอา x y z ตัวเนี้ยไปสั่งแขนกลให้ไปตัดอะไรอย่างนี้หรือไปหยิบมา การแข่งขันหุ่นยนต์ก็อันนี้ก็ใส่เข้ามานะ เพื่อเสริมอันนี้เราก็คง ไม่ได้มีประโยชน์ในทางธุรกิจนะยกเว้นคนจัดนะครับแต่ว่ามีประโยชน์ในทางการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะครับฝึกทำงานเป็นทีมอะไรเงี้ยนะก็ใส่เข้ามาเล่น แนวโน้มอนาคตนะครับก็จะมี co-robot co-robot ก็คือหุ่นยนต์ทำงานร่วมกับคน เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์เนี่ยที่เป็น co-robot เนี่ยจะต้องสำคัญเลยนะคือเรื่อง safety นะครับเพราะว่ามันมีหุ่นยนต์ในอดีต ก็เคย มีอุบัติเหตุนะทำร้ายคนถึงขั้นเสียชีวิตก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น co-robot จะต้อง ไม่มีพวกนี้นะครับจะต้องมีเรื่อง safety แล้วก็ AI แน่นอนครับ AI ก็จะมาผสมกับหุ่นยนต์แน่นอนครับต่อไปหุ่นยนต์ก็จะพูดได้ แล้วก็อาจจะมีกล้อง เห็นหน้าเรานะครับมีความรู้สึก จับอารมณ์ได้แล้วก็สามารถที่จะแบบชวนคุยหรือว่าผ่อนคลายหรือว่าวิเคราะห์อารมณ์อะไรก็ตามมันสามารถพัฒนาได้เยอะครับ เพราะฉะนั้นในมองในแง่ดีมันจะเกิดโอกาสทางธุรกิจขึ้นมาใหม่ๆเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็ robot everywhere นะฮะมันก็จะอยู่ทุกที่ฮะ โรงเรียนบ้านที่ทำงานช่วยเหลือเรา มันถามว่าแย่งงานคนไหมก็ผมคิดว่า ต้องมองว่างานนั้นไม่มีคนทำก่อน ผมคิดว่านะถ้ามองในแง่ดีคือไม่มีคนทำก็เอาหุ่นยนต์ไปทำนะครับแต่ถ้าเกิดมองในแง่แย่งงานก็มันมี คือยังไงดีมันอยู่ที่ผู้บริหารนะครับก็คือผู้บริหารก็จะมองว่าอ่ะก็เอาไปทำแทนคนซึ่งทุกวันนี้คนเลิกกังวลเรื่องนี้ละ นะครับผมก็จะว่าทุกคนนะปรับตัวได้ละนะครับ สรุป โลกหุ่นยนต์มีความหลากหลายนะแล้วก็อาจจะ พัฒนาไปเรื่อยๆมากกว่านี้นะ แต่ว่าสุดท้ายมันมีอยู่แค่นี้แหละครับ ก็คือให้นึกถึง คนหรือสัตว์นะครับ หรือสิ่งของนั่นแหละที่ control ได้ อนาคตที่น่าตื่นเต้นนะครับ หุ่นยนต์ก็จะมีส่วนที่พัฒนาคุณภาพชีวิต โอกาสทางอาชีพแน่นอนนะครับ คนที่เรียนไปทางนี้ก็น่าจะมีงานทำเยอะนะ พวกวิศวกรนักเขียนโปรแกรมนะ แล้วก็เริ่มวันนี้เลยเพื่อสร้างอนาคตนะ เพราะฉะนั้นในคอร์สนี้ Master Class นะครับ ผมก็จะ สอนเรื่อง ROS2 นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นซอฟต์แวร์แจกฟรีด้วยนะ แล้วก็สามารถเอามาพัฒนาหุ่นยนต์ได้นะครับ โดยเฉพาะ mobile robot นะครับ แต่จริงๆก็มีตัวที่ใช้กับแขนกลก็มีนะ ที่เรียกว่า Move It นะครับแล้วก็ตัวพื้นฐานเดียวกัน เพราะฉะนั้น ROS2 จะเป็นคำตอบสำหรับการพัฒนาหุ่นยนต์ในอนาคตครับ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ